ผมคิดว่าตลาดมีความเป็นไปได้สูงที่ เอ่อ น่าจะไม่ได้ปรับลงแรงแล้วล่ะนะครับ คิดว่าตลาดแถวนี้น่าจะเริ่มแบบตั้งทรงได้ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะปรับลงไปได้ ได้แรงไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าจริงๆวันนี้เองเนี่ย valuation หุ้นไทยมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ต้องเรียนตามตรงว่า ถ้ามองในแง่ของตัว พี อี เองวันนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู โดยสถิติก่อนละกันนะครับ อันนี้คือผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยเป็น เป็นรายปี สังเกตนะครับว่าตั้งแต่ที่เราผ่านพ้นตัวต้มยำกุ้งไป อันนี้คือช่วงต้มยำกุ้งนะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์เลวร้ายแค่ไหนก็ตามแต่นะครับ ราคาน้ำมันปรับลงแรง Hamburger Crisis นะครับ เจอ เอ่อ ดอทคอม นะครับ เจอน้ำท่วมใหญ่นะครับ แต่สังเกตดีๆ ตลาดหุ้นไทยจะไม่ติดลบ สอง ปีติดต่อ ไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ต้มยำกุ้งนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ year to date เนี่ย ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ยังไงก็คงติดลบแหละ ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ย ก็คงพอคาดหวังได้ว่า เอ้ย ตามสถิติเนี่ย มันไม่ลบ สอง ปีติดต่อ ปีหน้าหุ้นไทย ก็มีหวังแล้วกันว่าอาจจะเป็น เป็นบวกได้นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูในแง่ของ valuation จริงๆ วันนี้เนี่ย หุ้นไทยไม่แพงนะครับ ถ้า ถ้าดูด้วย ถ้าดูด้วย พี อี วันนี้เนี่ย เทรดอยู่ประมาณเกือบๆค่าเฉลี่ยด้วยกัน แต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่า ไอ้ ไอ้การเทรดที่ประมาณค่าเฉลี่ยเนี่ย มันเป็นเราใช้กำไรของปี สองพันยี่สิบสาม ตามรูปนะ แต่ถ้าเกิดใช้กำไรปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ก็เรียนตามตรงว่าไอ้เส้นสีเขียวเนี่ย มันจะลงมาต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยคือเส้นนี้ เส้น เส้นกลางนะครับ ตรงเมาส์อะเนาะ นะครับ ก็วันนี้หุ้นไทยก็อยู่ในจุดที่มันไม่แพง แล้วถ้าเกิดมองในแง่ของ อ่า price to book value เนี่ย โอ้โห วันนี้นี่คือเทรดต่ำมากนะครับ วันนี้ อ่า เทรดต่ำกว่าลบหนึ่ง standard deviation ไปแล้วสำหรับตัว เอ่อ price to book value นะครับ ถ้ามองด้วย valuation จริงๆ วันนี้หุ้นไทยไม่แพง และปีหน้าเองเนี่ยนะครับ ปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของเศรษฐกิจไทยนะครับ ที่หลายคนมีการ เอ่อ คาดการณ์กันไว้เนี่ยนะครับ อย่างปีหน้าถ้าเกิดว่า เอ่อ เอาข้อมูลจากทางแบงก์ชาติเนี่ยนะครับ ก็ปีหน้าก็ประมาณการเศรษฐกิจไว้ที่มาสัก เอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ consumption เนี่ยน่าจะโตได้ที่มา สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีหน้าจะเป็นปีที่เศรษฐกิจไทยโตได้ทุก ทุกเครื่องยนต์เลยพร้อมๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว อ่า การบริโภคนะครับ การส่งออก การท่องเที่ยว การลงทุนทั้งภาครัฐภาคเอกชน ก็น่าจะกลับมาเติบโตได้ อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ย valuation หุ้นไทยก็ ไม่แพง ปีหน้าก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐอีก แถมปีหน้าเนี่ยทุกคนก็คาดการณ์ว่า เครื่องยนต์เศรษฐกิจไทยน่าจะเติบโตได้ทุกเครื่องยนต์ หุ้นไทยมันก็ เอานะ ไม่น่าแย่แล้วล่ะ และแถม แถมจะได้เงินเม็ดเงินกองทุนจากตัว ที อี เอส จี เข้ามาช่วยอีกนะ ก็คาดหวังว่าแถวนี้ตลาดหุ้นไทยจะไม่ได้ ไม่ได้ปรับลงแรงและปีหน้าเผลอๆก็อาจจะ outperform ด้วย แล้วมันมีอีกสถิตินึงที่น่าสนใจนะครับ ปกติแล้วเนี่ย โดยปีไหนก็ตามแต่ที่สินทรัพย์นั้นแย่ ปีถัดไปมักจะดี สังเกตนะปีที่แล้วเนี่ยหุ้นอเมริกาแย่นะครับ ถ้าเกิดเราไปดูหุ้นสหรัฐเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วอเมริกาติดลบไป ก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ปีเดียวเนี่ยหุ้นอเมริกา ติดลบไปประมาณจริงๆเท่าๆกับบ้านเราเลยประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว แต่สังเกตไหมครับพอมาปีนี้เนี่ยหุ้นอเมริกาก็ดีมากนะครับขึ้นมา ปีนี้อเมริกา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย year to date เนี่ยขึ้นมาเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ปีนี้หุ้นไทยก็กลับกันที่คุณกีตาร์บอกว่าจะเข้าสู่ bear market เนี่ยก็เพราะว่า ลงมาเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับ เอ้ย ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ย ปีนี้แย่ ปีหน้าก็หวังว่า น่าจะดีนะครับ เพราะภาพปีนี้จริงๆเนี่ยมันก็คงไม่ค่อยมีอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่ไม่กี่วันก็จะหมดปีแล้วนะครับ โดยรวมเราคิดว่าปีหน้าหุ้นไทยมีโอกาสที่จะ outperform ได้นะครับ แล้วเราเชื่อว่ามีโอกาสที่จะขึ้นได้ คือต้องเรียนตามตรงว่ามันคือการ valuation อะเนาะนะครับโมเดลในการ valuation ของเราเนี่ยเราใช้ตัว สมการ สมการตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่า R square นะครับในการในการประเมินตัว อี พี เอส นะครับ คือปีหน้าเนี่ย Bloomberg เขาคาดการณ์ไว้ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด บาทต่อหุ้นนะครับ แต่ แต่เราเนี่ยเราคาดไว้ที่ประมาณ เก้าสิบ บาทต่อหุ้นนะครับ ก็ก็อันนี้คือ อี พี เอส นะครับ ซึ่งเราได้จากสมการตรงนี้ปีหน้าเราประเมินกรอบแบบนี้นะ หนึ่งสองหนึ่งหก เป็นเป็นเป็น downside เป็น downside ที่แบบสุดๆอะนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยเรามองที่ไว้ที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วกันตีกลมๆไป ก็มองว่าปีหน้าน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ แต่คือต้องเรียนตามตรงก่อนว่า เราไม่ได้หมายความว่าเซ็ตปีหน้าจะลงมาที่ หนึ่งสองหนึ่งหก นะ ต้องบอกแบบนี้ก่อน แต่คือจากการประเมินอ่ะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดถามว่า worst case อยู่ตรงไหน หมายถึงว่า ถ้าปีหน้าหุ้นแบบหุ้นโลกผันผวนจาก recession หรืออะไรก็ตามแต่ เราคิดว่าหุ้นไทยโซนที่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย จุดบวกลบเนี่ยจะเป็นจุดที่น่าสนใจในการสะสม แล้วก็คิดว่าแถวนั้นนะ downside จะเริ่มจำกัด แต่จริงๆเนี่ย สมมุติว่าโลกปีหน้ามันไม่ได้แบบ crash แรงไม่ได้เกิด crisis แรงๆเนี่ยจริงๆเนี่ยเซ็ตตั้งแต่ หนึ่งสามเจ็ด เซ็ตเซ็ตที่โซน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ซึ่งมันก็คือบริเวณบริเวณปัจจุบันเนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นระดับที่เฮ้ย ไม่แพงแล้วนะครับคือคือต้องเรียนตามตรงว่าเราไม่ได้หมายความว่าหุ้นไทยจะลงไปที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยสิบหก นะแต่แค่จะบอกว่าถ้ามันลงมาถึงที่ หนึ่งสองหนึ่งหก อ่ะโซนนั้นจะเป็นโซนถูกมากที่น่าเก็บนะครับแต่วันนี้อยู่ที่ค่าเฉลี่ยประมาณ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์น่ะก็ถือว่าถูกแล้วคือสามารถที่จะแบบว่า จะเก็บเพื่อลงทุนระยะกลางถึงยาวได้นะครับอันนี้คือเรื่องของการ valuation ครับผม